Nissan NP300 navara 2.5e King Cab เกียร์ธรรมดาปี 2019 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 295,000 บาทเท่านั้นค่ะ กระบะ cab เปิดได้สภาพสวยมือแรกไมล์แท้ วิ่งแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มดำเรียบร้อยสภาพดีมากๆ ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ส่ง 5,000 กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ น่าใช้สุดๆ ผ่อนสบายๆ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะแบบหุ้มนะ สีดำตัดกับสีแดง กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกกล้องส่องถอยดูเลขไมล์แท้เลย 50,000 ค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD มีแอร์ตอนหลังอีกต่างหาก เย็นทั่วถึงสะดวกสบายในการเข้าออกมากๆเลยค่ะ เข้าออกสะดวกสุดๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ กระบะหลังก็กว้างนะคะ ขนของได้เยอะเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ ที่สำคัญคันนี้มี Inspection ยืนยันการันตีคุณภาพให้คุณลูกค้านะคะ รถคันนี้ประวัติเกรด A เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ